หัว
โดนระเบิด
ยิงไม่โดนได้ยังไงวะ ระเบิดมาแล้วพี่
โดดลงมาอยู่เขาโดดลงมาอยู่
ลงมาตัวพี่
เปิดไฟนะ
ปิดบ้าน
วิ่งข้างบ้าน
ในบ้าน โอ้โหแจ๊คยิงนั่นนี่หว่า
แป๊บแป๊บแป๊บ ไม่ทันแล้ว
ได้เลย
เอาเร็วๆข้างนอกไม่ช่วยยิงอ่ะ เอ้าโอ้โหตายหมดเลยข้างนอก เอ้า โอ้โหหลบกันหมดเลยสองคน ยิงไปสองแล้ว เหลือตัวสุดท้ายแล้วข้างนอกไม่ช่วยพี่ยิงเลยเมื่อกี้ โอ้โหเมื่อกี้ โอ้โหรับคนเดียวสามตัวเลย
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
มอสซ้อนพี่นะ
ช้าไปไหม <laughs> ช้าไปไหม ตัวเดียวชาร์จบ้านเองพี่รับสามตัวคนเดียวเลยไม่มีใครมาช่วยพี่แล้วคน เออคนเดียวเอง
เอา
ชุบ นี่งงเลย ตัวเดียวชาร์จบ้านนี่ใครโดนเก็บไปเมื่อกี้
ผมนี่แหละ เขาก็โดดมาใส่ตุ้ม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 
ไม่มาตัวเดียวเอง
โอ้ว่า
พี่รับสามตัว
ไม่ใช่พี่
ไม่มีใครช่วยพี่สักคนเลย
เนี่ยให้แล้วมันเกาะพี่ไม่มีพี่ปั๊มเกาะ อยู่ข้างล่างกันแหละนั่นน่ะอยู่ข้างล่าง เขาต้องขึ้น เราก็ดักเลย อ๋ออยู่ข้างบนอีก
ยิงด้วย
อะไรข้างบน มอสอยู่นั้นแหละอยู่ตรงป้อมแหละ
เขาก็ต้องโดดลงมาต้องเสีย เพราะว่าวงที่เรา
วงอยู่พี่ไม่ต้องเข้าไปพี่เขาต้องโดด พี่ตรงนี้
Friendly canine unit incoming. The safe zone is
อีกตัวนึงอยู่ด้านล่างพี่
ใช่ใช่
มาไม่กัดแล้ว
BP 50วงบีบแล้ว
ระวังดูตัวข้างบนด้วยพี่โดดมา
ขึ้นแล้วนะ
ตัวข้างบนไม่เห็นโดดเลย
วิ่งไปแล้วบอสอยู่นู้นแล้วมอสข้างรั้ว ตัวนึงตายวง โอ้เขาตั้งป้อม
แตกแล้ว ตีไปไหน ขับฮอไปเลยพี่ขับฮอขึ้นชาร์จเลยคนนึงขับฮอโดดไปเลย
ไอ้เหี้ยปั๊ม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 
ปั๊ม หน้าผมตัวนึง
เอ้ยไหน
บานเล็กนี่ บานเล็กนี่พี่บอยเข้าเลย
อยู่นี้ตัวหนึ่ง
เออโลเอ้ยขวัญขวัญขวัญ
วิ่งออกไปแล้ว ดาว หนึ่ง
Airdrop has been
โอ้หมดยัง
อยู่หน้าพี่ตัวหนึ่ง
ไม่หมด
ไม่หมดยังไม่หมดช่วยพี่ก๊อฟก่อน
ครับใช่ไหม แค่พี่ก๊อฟคนเดียวก็เหลือแล้ว เรายืนดูเฉยๆก็พอแล้วที่ยืน
เข้าเลยพี่ก๊อฟผมค้าไปอยู่เข้าเลย
ขอของหน่อยครับ
สวย หมดละ
หมด
เอาเลยพี่เก็บเลยเก็บเลย เดี๋ยวจบตาแล้วเอ้ยตัวลงใหม่พี่บอสข้างล่าง
มีคนโดดลง
ครับ
Airdrop has been delivered.
เอาที่ตายแล้ว
Exploration.
สองตัว
ฝั่งนี้คนเดียวเนี่ย ตายแล้วกู
อยู่ข้างหลังเลยอ่ะ ตรงอัปเกรดอ่ะ
เดี๋ยวเอาระเบิดปัดปูระเบิดไปก่อนโดนเจ็บ
แตก
Be careful. Poltergeist attack.
ตัว
ระเบิดแล้ว
รถ
ไป
ที่เข้าวง
กลางมันแนว
หมอมาหมอมาหมอมา
เข้าวง
วันหน้าผม วันหน้าผม
โดนมาหน้าพี่บอยแล้ว
แตกหนึ่ง มีสไนค้ำ
อุ้ย
หยุดไฟเจ็บ
โดนอีกแล้ว ผมคนนึงได้ไหม โดนอีกที่ยิงฟรี
ที่พี่บอยพี่
The safe zone is collapsing.
ตรงไหนพี่
เฮ้ยนี่หน้าผม
โอเคไป
ผมบอก
ฟาร์มของนี่ของพี่ไม่มี เขาขับวนไปวนมาอยู่
ข้างหน้า
โอ้ยเหี้ย
ปล่อยเขาก็ได้พี่ ชนพี่เหรอ เขาลงไหม
มาร์ค
โอเคสวย ตัวนี้แหละคุณมาร์คเล่นนินจาเมื่อกี้ผมเห็นเขา เปิดโดนเจ็บ
โอ๊ยเจอมาข้างหลังอีก
ตัวอีกตัวอีกตัว
Kill. Get the dog tags and help them return to the battle. Airdrop.
Get the dog.
ไม่ต้อง mark แล้วพี่ผมเห็นแล้ว เดี๋ยว mark มันบังไม่ใช่หรอก
Exploration begin.
สี่ ตัว
Watch out. K9 unit incoming.
ออกมา ตัวล่างด้วยเหรอ
ตี
แม่งวิ่งล่ออยู่นี่เอง
อ้าวคนละฝั่งดิพี่เรา
วิ่งหน้ารำคาญ
ยิงคนละฝั่ง ผมยิงฝั่งนู้นกับพี่บอยฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้าย
ผมยังไม่ได้เข้านะพี่ก๊อฟระวัง
โอเคมาสองตัวแล้ว
อยู่รถพี่ตัวหนึ่ง
ล้ม
ม่วงไปแล้ว
ล้มตัว
ไว้
ล้มสองพี่
ไม่โดนเลยเฮ้ยมันใช้
ดาวหนึ่ง
Been deployed.
มีสโมก160
ตัวแดงเห็นไหม
ตัวหนึ่งพี่ก๊อฟ
ไอ้เหี้ยแม็
ตรงนั้น
ตั้งป้อมตั้งป้อม
กหมดเนี้ย เจ็บตัวนั้นเจ็บเด้อ ยิงให้รับป้อมอ่ะ ครับผม นี่แค่ไฟมันยิงได้โดนตัวล้มอ่ะ
หนีเข้ามา
Exploration.
หมดเต้หมดเต้
Skill chip ready for upgrade.
พี่บอยมาฝั่งนี้ก่อนพี่
เอาตรงหน้าผมก่อนเอาหน้าพี่ก่อนสไลด์บนเขา
บอย มานี่ก่อนพี่
ทนายค้ำนะ
สไลด์บนเขาสอง เอาหนึ่ง
โดนอยู่นะ
Health is collapsing.
โดนนะแต่ไม่ตาย
ตัวพี่เอ็กซ์น่าจะมีอีกตัวหนึ่งระวังหน้าพี่เอ็กซ์น่าจะ
สองตัวเล่นควัน
Get out of there.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนหมักมอสยิง
Exploration.
เฮ้ยชีวิตฉัน อะไรหน้า
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เฮ้ย
Only two teams left, getting close to victory.
ผมมีตัวหนึ่งไม่รู้ตายหรือยังพี่มอ สอะ
Watch out, K9 unit incoming.
อันไม่ว่าหมี
ยังมาวะ
ตายแล้วนะ
รู้ โอ้โหไม่ทัน เป็นไรพี่หน้าตัวหนึ่งพี่ก๊อฟ หน้าพี่เลยระวัง
เฮ้ยคุณผลก่อนเสียววังไปกลางโลกไว้ตรงนั้น
โอ้โห ไม่ทันแล้วไม่มีมุมให้หลบ
เป็นไรพี่เป็นไร
ดูพี่บอยไปกลางโลกดิกลางไป
เสียเปรียบอ่ะ ตำแหน่งเสียเปรียบ
อยู่มุมพี่ก๊อฟได้อยู่ซ้ายมือ
หมด
นี่เป็นไงล่ะ